ตรงนี้นะคะก็เป็นทางเดินที่เชื่อมระหว่างบ้านของพี่ปายกับบ้านคุณแม่ค่ะ ซึ่งทางเดินนี้ก็จะเป็นทางเดินยาวเลย
ของที่ไม่มีค่าเนี่ยเราก็สามารถแปลงให้มันมีค่าได้นะก็คือเป็นเงินนั่นเองค่ะ <laughs> สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่ปายนะคะ ขอต้อนรับสู่บ้านพี่ปายค่ะ ข้างหลังนี้ก็คือบ้านพี่ปายนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ที่เป็นร้านขายน้ำค่ะ ข้างหลังเห็นปะก็เป็นวันว่างของพี่ปายอีกเช่นเคยนะคะ
วันนี้
แล้วก็ วันนี้พี่ปายคงแบบว่าไม่ได้แบบอัดคลิปแบบวิชาการ แต่วันนี้จะพาทุกคน มานั่งถอนหญ้าหน้าบ้านกับพี่ปายนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ แล้วก็ฝนมันเริ่มตกตั้งประมาณ 2-3 เดือนแล้ว เพราะว่ามรสุม ถึงทีเนี้ยหญ้าหน้าบ้านมันขึ้นรกมาก แล้วคือไม่ใช่หน้าบ้านแค่อย่างเดียวนะคะ คือบริเวณบ้านเนี่ยหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็มีการตัดไปเมื่อประมาณ 3 สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็หญ้ามันขึ้นเร็วมาก เดี๋ยววันนี้เรามานั่งถอนหญ้ากันนะคะ แต่ว่าการนั่งถอนหญ้าของพี่ปายนี่คือพี่ปายไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลยค่ะ ก็เราใช้มือนี่แหละ เราใช้ 10 นิ้ว เราใช้ 10 นิ้วของเรานี่แหละในการถอนหญ้าหน้าบ้านค่ะ แล้ว เกิดถ้าไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้พี่ปายสามารถถอนหญ้า หน้าบ้านได้หมดหรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลย สภาพบริเวณบ้านนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าบ้าน เดี๋ยวกะว่า จะ นั่งถอนหญ้าหน้าบ้านค่ะ ตรงบริเวณนี้ อุปกรณ์ในการที่ อุปกรณ์ในการถอนหญ้านะคะ มีน้องหมาเข้ามาแจมด้วย โอเคค่ะ อุปกรณ์ในการถอนหญ้านะคะ พี่ปายก็บอกทุกคนเลยนะคะว่าพี่ปายต้องใช้มือนี่แหละในการถอนหญ้าหน้าบ้าน และอีกอย่างหนึ่งคือพี่ปายจะไม่สวมใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าตรงหน้าบ้านเราเนี่ยมันก็มีแค่หญ้าอย่างเดียวนะ มันก็แบบไม่ได้มีอะไรแบบเจือปน และอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่มีสัตว์ แต่ มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่พี่ปายโคตรเกลียดเลยค่ะ มันก็คือ ทากนั่นเองค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ย ตัวทาก จะเยอะมาก เพราะว่าทากเขาอยู่ใต้ดินนะ แล้วบางทีเขาก็แบบว่าแบบเหมือนขึ้นไปเกาะตามร่างกายของสัตว์เลี้ยงเหมือนกับสุนัขหรือแมวแบบนี้เขาก็แบบดูดเลือดกลัวทากนิดหน่อย คือไม่ชอบแบบ แล้วอย่างนึงคะคืออุปกรณ์อีกอย่างก็คือปังกูค่ะ ปังกูเดี๋ยวก่อนนะปังกูอันนี้นะเดี๋ยวให้ดู อันนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ม้ารองนั่งม้านั่งอะค่ะแต่ว่าทางใต้เนี่ยหรือคนจังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ตเขาจะเรียกตัวนี้ว่าปังกู ปังกูเนี่ยเป็นภาษาจีนฮกเกี้ยนนะคะ ปังกูค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือปุ้งกี <laughs> เราต้องใช้ปุ้งกีด้วย แล้วก็นี่ไม้กวาดเย่นี่ไม้กวาด ไม่ใช่ไม้ตะพดนะคะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่พี่ปายจะต้อง ใช้ในการถอนหญ้านะคะและอีกอย่างหนึ่งพี่ปายจะไม่ใส่รองเท้าบูทค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เดินเข้าไปในสวนหรือในป่านะเดี๋ยวเรามาถอนหญ้ากันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ปายก็ขอเบรกนิดหนึ่งค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูการลานต้นเงาะกันนะคะกำลังที่แบบนำผลเงาะเนี่ยลงมาจากต้นแล้วก็น้องชายได้ขึ้นไปข้างบนต้นไม้แล้วเขาก็ ทำการตัดกิ่งบางส่วนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขาทำยังไงค่ะ น้องชายก็อยู่ข้างบนค่ะนี่ เขาก็ต้องมีการ ที่จะต้องตัดกิ่งลงด้วยนะคะเพราะว่าต้นเงาะมัน สูงมากๆสูงมากเลยค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นข้างล่าง โดนตัดลงมาแล้ว นี่ค่ะ นี่นะคะนี่ ต้นเงาะต้นนี้นะคะอายุมากกว่า30 กว่าปีค่ะ อายุเขาเยอะมาก เก็บไปด้วยกินไปด้วย อันนี้ก็เป็นเงาะที่ น้องชายขึ้นไปตัดกิ่งมานะคะเงาะเยอะมาก วิธีการเก็บเงาะคือเราจะต้องปีนขึ้นไปนะคะแต่ปกติแล้วเนี่ยเมื่อเรามีต้นไม้แบบนี้อยู่บริเวณบ้านใช่ไหมคือเราต้องลานนะก็คือเราต้องตัด แต่งกิ่งนะคะเพราะว่าเกิดถ้าเราไม่ตัดเลยเนี่ยมันจะ ใหญ่โตอลังการแบบนี้ค่ะแล้วทีนี้พอเราจะเก็บเงาะเนี่ยมันก็จะเก็บลำบากนะคะนี่ เดี๋ยวขออธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับเงาะนะคะเหมือนคนในจังหวัดพังงาเนี่ยเขาจะเรียกเงาะว่าผมเงาะนะคะเขาเรียกว่าผมเงาะค่ะแต่สมมติถ้าคนภูเก็ตเนี่ยเขาจะเรียกว่า หมอ ต้านนะคะ หมอต้านภาษาจีนฮกเกี้ยนนะคะ ส่วนคนภาคใต้จังหวัดอื่นเขาก็เรียกเงาะนะคะ หรือว่าคนทั่วไปเขาจะเรียกว่าเงาะค่ะ แต่บ้านเราเรียกว่าผมเงาะ คนภูเก็ตเรียกว่าหมอต้าน ได้พวงใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราก็ไปเก็บกันอีกค่ะ วันนี้เป็นวันว่างนะคะ นั่งถอนหญ้าหน้าบ้านแล้วก็เก็บเงาะค่ะ เงาะเงาะเงาะ นี่นะคะ เงาะค่ะ นี่ แดงๆนะคะ โลละ 30 บาทค่ะ วันนี้มีหนึ่งคนนะคะที่สั่งเงาะนะคะ 40 บาท เดี๋ยวต้องไปส่งเขาตอนเย็นค่ะ นี่นะคะ เงาะเต็มเลย นี่นะคะ แต่เดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งเด็ดเงาะกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ สีแดง นี่แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ ไปกันตรงนู้นนะคะ แม่กำลังคัดผมเงาะอยู่ค่ะออกคัดเงาะ <laughs> บ่อเตาให้น้องแมวได้เมียวนี่นะคะกำลังคัดเงาะอยู่ เดี๋ยวมาช่วยแม่กันโอ้ยขอนั่งก่อน
ไป แบบนี้ไม่ต้องรีบออกทำเป็นพวง
อ๋อ นี่นะคะ แดงมากเลยค่ะ เดี๋ยว โอ้ย
แต่เราก็นำพวงเลยนะ
นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปทำเป็นพวงได้นะคะ แบบว่าแบบพวงละกี่บาทนะแม่
30 35
พวงหนึ่งประมาณ 30-35 นะคะ ก็กิโลละ 30 หรือ 35 ค่ะ
30 บาทแล้ว
แล้วแต่นะคะ นี่
ก็แทบแข็ง
จานนี้ให้แม่ เดี๋ยวแม่ไปจัดการเองแมว
ลืมพวงเยอะงานจะหมดผล
นี่แม่จัดการเรื่องพวกนี้อะ
ที่เที่ยวเวียดึงโอไม่ได้นี่ไม่นี่แค่พอทำพวง
ฮัลโหล
ทำพวง
แมว น้องแมวนะคะ ตัวนี้มันชื่ออะไรเนาะตัวนี้
เที่ยวเใช่
ไอ้ยาตัวนี้ชื่ออะไรนี่ ตัวนี้มันซ่ามาก ตัวนี้มันชื่ออะไรนะ
โอ้ยเที่ยวดังไป
มันชื่ออะไรล่ะตัวนี้
โอ้ยอยากค่อยเที่ยว
ชื่อไอลาย
แม่ก็เดี๋ยวผมลืมเราเอาจังมานะจังมานะ
เฮ้ยน่ารักมาก
ลืมแล้วเดี๋ยวจัง
ไปดูลูก
แม่ใช่ไปเร็วจังเรา จังเอามาเลยนะ
ทำไรนั่นหรอวะ แมว ตอนนี้ก็ถอนหญ้าได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ก็ เห็นไหมสภาพข้างหลังค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวกะว่าจะไว้แบบนี้สักพักก่อน เพราะว่าอยากให้แดดมัน ทำให้หญ้าแห้งนะ แล้วก็ตอนเย็นก็จะพาหญ้าไปเผาค่ะ ก็เราจะไม่ ตั้งไว้แบบนี้ เราต้องทำความสะอาดนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู ค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะ พี่ปายย้ายจากตรงนู้นมาตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันร่มนะคะ ก็คือมันแดดไม่มี ทุกคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมถึงถอนหญ้าด้วยมือนะคะ เพราะว่าการถอนหญ้าด้วยมือเนี่ยมันจะดีกว่าการที่เราใช้จอบในการที่ทำความสะอาด เพราะว่าการถอนหญ้าเนี่ยพอแบบมีทรายติดต้นหญ้ามันเราก็สามารถสะบัดได้ แต่สมมุติถ้าเราถอนหญ้าถ้าเราใช้จอบในการถางหน้าดินเนี่ยมันจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพวกดินทรายต่างๆเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาด้วยค่ะ ก็เป็นอันนี้เป็นวิธีนะคะที่ถอนหญ้านะคะ ก็อันนี้เป็นบริเวณรอบๆที่พี่ปายเพิ่งถอนนะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยเราค่อยกวาดอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ วิธี โอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่ปายถอนหญ้าต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ปายจะพาทุกคนไปดู เงาะนะคะ ซึ่งคุณแม่ทำเป็นพวงเล็กๆ เป็นพวงละ 30 บาทค่ะ
จำได้ไหมคะเมื่อเช้าเราลานต้นเงาะกัน แล้วก็คุณแม่ก็ทำเป็นพวงนะคะ พวงนี้ขายพวงละ 30 บาทเท่านั้นค่ะ ไม่แพงเลย 30 บาท จุดประสงค์ของคุณแม่ที่แขวนไว้ตรงนี้ เพราะว่า บริเวณนี้มีรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะผ่านทั้งวันนะคะ ก็เหมือนกับเป็นบริเวณในหมู่บ้าน เกิดถ้าคนไหนผ่านมาแล้วเห็นต้นแล้วเห็นเงาะแขวนอยู่เนี่ยเขาก็แวะมาซื้อค่ะ วันนี้ขายได้ประมาณ 3 พวงแล้วนะคะ ก็พวงละ 30 บาทนะคะ ก็ราคาถูกมากก็คือสดมากเลยค่ะ ก็คือจากสวน จากต้นหน้าบ้านแล้วก็เอามาขายนะคะ ก็คือ 30 บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้แล้วก็ตอนเย็นเดี๋ยวพี่ปายก็จะพาเงาะเนี่ยไปที่ในหมู่บ้านพุทธเดียวนะคะ เพราะว่า น้องเพชรเขาสั่งไว้1ถุงค่ะ ก็อันนี้นะคะชีวิตประจำวันวันนี้ค่ะ กิจกรรมยามว่างวันนี้ เดี๋ยวเราเจอกันตอนเย็นนะคะ บาย
ตรงนี้นะคะก็เป็นทางเดินที่เชื่อมระหว่างบ้านของพี่ปายกับบ้านคุณแม่ค่ะ ซึ่งทางเดินนี้ก็จะเป็นทางเดินยาวเลย แต่ เนี่ยเห็นปะทางเดิน นี่เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้นะคะ ก็เป็นทางเดินที่ไปบ้านแม่ นี่ค่ะ มีน้องแมวด้วยเมียว มีแมวมานอนด้วย เหนื่อยมาก บอกตรงว่าเหนื่อยมากเลย เพราะว่าคือมันต้องทำนะ เพราะอยู่บ้านแล้วคือแบบดีกว่านอน เหมือนนอนแล้วแบบหายใจโดยเปล่าประโยชน์นะ ก็เลยแบบต้องมาทำ เหงื่อแตกมากเลยค่ะ เหงื่อเยอะมาก เหนื่อย โอ้เดี๋ยวเกิดได้ไง เดี๋ยวพี่ปายขออนุญาตไป ดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาทำต่อค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นบริเวณบ้าน อันนี้เป็นทางเชื่อมที่ไป บ้านแม่ตรงนู้นนะคะ ตรงนี้เสร็จไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ค่อย สะอาดมากสักเท่าไหร่ มีน้องแมวนอนด้วยหนึ่งตัว นี่นะคะ ไอ้ทางนั้นบ้านของคุณแม่ค่ะ แม่ก็ ปลูกต้นไม้อยู่ นี่บริเวณรอบๆนะคะ นี่ เดี๋ยวให้มันแห้ง เดี๋ยวให้หญ้าพวกนี้ มันแห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยพาไปเผาตอนเย็นๆค่ะ ปกติก็เอาขยะอะไรมาเผาตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ อุ้ย นี่ค่ะ แจ้งให้ทุกคน ถ้าทุกคนถามว่าเหนื่อยไหม จริงๆแล้วมันก็เหนื่อยนะคะ แต่ก็คือมันก็ได้ ออกกำลังกายไปในตัวก็คือนั่งถอนหญ้าแล้วก็แดดมันก็ร้อน ใช่ไหมล่ะ แล้วก็เหงื่อก็ไหลนะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ไม่ได้แบบ ร้อนมากสักเท่าไหร่ พอเราเหนื่อยแล้วก็นั่งพักรับประทานน้ำ หรือชานะคะ ก็อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆบ้านนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว โอกาสหน้านี้เดี๋ยวพี่ปายจะพาทุกคนไปทัวร์บ้านนะคะ ว่าบ้านพี่ปาย เป็นยังไง ก็พี่ปายคิดว่าทุกคนเห็นแล้วแหละในคลิปว่าบ้านเราลักษณะเป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวตอนเย็นๆพี่ก็จะเอาขยะเนี่ยไปเผาตรงเนี่ยตรงข้างนอกบ้านนะคะ เผาเพราะว่าที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นพวก เศษกระดาษอะไรแบบนี้เราเผานะ แต่พวกแก้วหรือพลาสติกเนี่ยเราก็พาไปขายเป็นขยะมือสองค่ะ คือเราจะไม่ทิ้งนะคะ ก็คือจริงๆแล้ว ในหมู่บ้านอะคือจริงๆแล้วนะคะ บ้านพี่อะคือเราไม่ได้แบบเหมือนเอาขยะ ไปทิ้งเป็นรายเดือนไง เพราะว่า ตามบ้านเรือนต่างๆนี่เขาก็จะมีแบบว่ารถขยะจากเทศบาลเขามารับขยะ ทุกๆวันใช่ไหมล่ะ แต่ของพี่ปายนี่ก็คือเราอยู่ในสวนใช่ไหมคือเราก็ เผามาเลยค่ะ <laughs> เผาหญ้าแห้งเผาเศษกระดาษอะนะไอ้ที่เผาได้เราเผานะคะ แต่พวก ของที่เราเผาไม่ได้พลาสติกไปเนี่ยเราไม่เผาเราเก็บเอาไว้เราเอาไปขาย ก็เป็นขยะมือสอง ก็ขายได้ก็เอาเงินมากินขนมค่ะหรือว่าเอามาใช้จ่ายในครอบครัว มันไม่ได้เป็นเงินที่เยอะแยะนะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็เอาเงินส่วนนั้นเนี่ยมาใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ เงินเล็กน้อยเงินกินขนมอะไรแบบนี้แหละ ก็เราจะต้องแปลงทุกอย่างของที่ไม่มีค่าเนี่ยเราก็สามารถแปลงให้มันมีค่าได้นะก็คือเป็นเงินนั่นเองค่ะ <laughs> โอเคถ้างั้นเดี๋ยว ตอนเย็นเราเจอกันค่ะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันว่างๆของพี่ปายนะคะ ที่พี่ปายทำความสะอาดที่บ้านนะคะ แล้วก็พี่ปายกำลัง <laughs> จุดไฟ <laughs> คือกำลังเผาขยะอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่าเราจะทำลายสภาพแวดล้อมหรือเปล่า แต่คงไม่หรอกนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบเผาเยอะแยะนี่ ก็วันนี้นะคะ ก็พี่ปายหวังว่าทุกคนคงชอบคลิปพี่ปายนะคะ ก็วันนี้เนื้อตัวมอมแมมแล้วเลอะสกปรกหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปอาบน้ำแล้วก็รับประทานอาหารเย็นค่ะ เกิดถ้าไงวันนี้พี่ปายขอตัวไปก่อนนะคะ take care แล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราเจอกันใน EP หน้านะคะ bye ค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆนะคะ นี่สวยงามเลยค่ะ สะอาดค่ะ สะอาด แล้วก็เดี๋ยวเรามากันตรงนี้ ตรงนี้เป็นทางเดินเท้านะคะ ทางเดินเท้าไปบ้านของคุณแม่ สะอาดแล้วค่ะ